พิชิตยาดี
เอ้ยพิชิตใหญ่มันเลิกนี่มันยังเป็นแชมป์อยู่นะแล้วตอนนั้นมันโดนกดดันมาเลยก็เลยแกล้งบ้า
นะฮะ ธงชัยบอกให้ นั่น ขายไปได้12 ล้านนั่นไม่ได้แจกกูเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้สักบาทเลย
ต่อยชนะวังแก้วด้วยไหม
สาวังแก้ว
โอ้โห
ต่อยกันต่อย ต่อยระดับ
แกต่อยไม่กี่ครั้งแล้วขึ้นไปต่อยกับพวกนี้
เออก็คุณที่บอกอะ
เดี๋ยวเป็นจริงอย่างที่ดีเซลน้อยว่านะเป็น
ต่อย
บาดยันเลย
ยอดมวยมหัศจรรย์
สวัสดีครับ FC มอสทะเลยักษ์ทุกท่านวันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับยอดมวยมหัศจรรย์ ซึ่ง เขานี่ไม่ได้ตั้งใจมาชกมวยเลยครับและหัดมวยช้าที่สุดอายุ 28 ปี แต่เขา ได้ปะทะยอดมวยระดับยอดมวยไทยในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นพุทธล้อเหล็กโพไซสิทธิบุญเลิศเมมูดูบ่อทอง แล้วก็อีกหลายหลายท่านนะครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเขาดีกว่าครับ พี่โหเซียนโหศิษย์บางระจันครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่โง่ครับ อ้าว
ความเป็นมายังไงโหที่ว่า
มาต่อยมวยยังไงเนี่ย
มาต่อยมวยเล่าให้ฟังนี้
ทะเลาะกับเซียนมวยด้วยกัน
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
อายุเท่าไหร่พี่ตอนนั้นแหละ
27
27
27อ๋อ
ถ้าไปไงมาไงถึงไปทะเลาะกันในเวทีอ่ะ
เขาเล่นมวยชักดาบ
ใครชักเขาชัก
เขาชัก
อ๋อ
มั่นใจว่าเขาชักนะพี่
<laughs>
800 800 เอง
โอ้ยสมัยก่อน 800
เออสมัยก่อนเนอะ
จากเวทีศีระ
เออ
อืม
มาถึงสุรวิชัย
อ่า
ผมเห็นเขานับตังค์ผมก็ไปทวงเขา
อ่า
เออ
เขาบอกว่า ไม่ให้แล้วมีอะไรไหมอ้าว
อ๋อ
อ๋อ
ผมไงผมไม่ได้เตะต่อยมวยนะ
เออ
ผมบอกคุณไปต่อยกับผมข้างบนเวทีไหม เขาบอกเอาสิเอาสิ
อ๋อ
อ๋อแต่ไม่ได้ต่อยกันข้างล่าง
ไม่ได้ต่อยได้
อ๋อ
อ๋อท้ากันไปต่อยข้างบน
ท้าต่อยข้างบน
อ่า
ผมบอกเอาสิเขาบอกเอาสิเอาสิเพราะผมไม่เคยต่อยมวยเลย
อ่าแล้วเขาอ่ะ
เออ
เขาต่อยมา16 ครั้ง
อ๋อ อืม
แล้วตกลงแล้วมีเดิมพันได้ไหม
มีฮะ
ข้างละเท่าไหร่ตอนนั้น
เขา เพื่อนเขาเป็นโปรโมเตอร์เขาบอกมีไม่ถึงหมื่นเขาไม่ชกนะ
อ่าอ่า
พอผมไปถึงมี 4-5 หมื่น
อ่า
เพราะผมมีแค่หมื่นเดียว
อ่า
โอ้โหหมื่นถึงสมัยก่อนนี่มั้ง
ก็เยอะอยู่นะ
หมื่นเดียว หมื่นเดียวก็เอาหมื่นเดียวก็ชก
อ่า
เพราะว่า800ผมก็ไม่ได้
อ่า
พอต่อยไป ผมชนะเขาน็อกยกสอง
ชนะน็อกเขาด้วยอ่ะแล้วพี่โง่เดี๋ยวนะพี่โง่ซ้อมยังตอนนั้นไม่ได้ซ้อม
ซ้อม
เริ่มซ้อมตอนนั้นเลย
อ๋อ
ล่อเป้า
อ๋อ ออกกำลังได้ล่อเป้า
กำลังล่อเป้า
อ่า
และเป็นนักบาสอยู่เขต 3
พี่โง่คนที่ไหน
คนเกิดที่นครปฐม
อ้าวแล้วไปไงมาไงถึงมา พัดหูจับหูอะไรมาอยู่โคราช
ตามพ่อตามแม่มาอยู่โคราช
อ๋อ มาตอนอายุเท่าไหร่มาอยู่โคราชเนี่ย
ก็เรียนป.4 นะ
โอ้ยมาอยู่นานแล้วนี่
อ๋อนั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นล่ะครับหลังจากนั้นเป็นไงพอชนะแล้ว
พอชนะแล้ว
เออ
คนเขาบอกเอ้ยไม่ดีนะเขาก็ไม่ต่อยอะไรน้องเขายกของตีเขาน้อง
อ่า
เสร็จแล้วมีคนท้าชกอยู่เรื่อยท้าชกเดิมพันนี้ผมก็เอาสิ
อืมอืมอืม
เลอ เออ
มวยเก่ามาต่อยกันไปเรื่อยต่อยเรื่อยต่อย13 ครั้ง14 ครั้ง
แพ้กี่ครั้ง
ไม่เคยแพ้ตอนใหม่ๆไม่เคยแพ้ เฮียเสยก็โทรมาถามบอกเอ้ยเซียนโง่ต่อยกรุงเทพไหม
อ่า
อ๋อ
ผมก็บอกต้องต่อยติดต่อโกเฮงไม่โกเฮงงามทวรนะ
โอเคเอาทาวอน
อ่า
โกไม่ใช่โกเฮงมา
เล่นมาเหรอ
โกเหงม้าคือ
เล่นมาเหรอเขาเล่นมาอ๋อเพราะ
อืม
พี่ผมก็คนชอบเล่นอย่างนั้น
ใคร
ผมไม่ใช่ไม่เล่นผมไม่เล่นม้าแต่ลูกพี่เขาเล่นม้าเขาติดต่ออย่างนู้
อ๋อ
อ้าว
มา
แล้วทำไมถึงเขาให้เขาไปเป็นลูกพี่เราอ่ะ
ก็เขาก็ยังไงก็เขา
เขามีเป็นในทุนอย่างเราเวลาเราต่อยก็จะมีเดิมพันจะถือ
รู้จัก ไม่มีพวกผมถือกันเองแต่รู้จักกันเขาบอกเขาเป็น
อ๋อ ไปติดต่อ
รู้จักคนนั้นคนนี้ได้
อ่าอ่า
ก็ให้เขาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าไป
แล้วศิษย์บางพระจันทร์มันมายังไง
ก็ทีแรกเท่าแก่สำล้อน้าบาง
อ่า
อ๋อ
สามล้อบางพระจันทร์เหรอ
แล้ว เขียนสำล้อบางไว้จัน
อ๋อ
ลูกชายก็ต่อยมวย
อ่า
ว่าเอาก็หัดเขาลูกชายเขาหัดให้ หัดตอนนั้นลูกชายเขาหัดจน48 โล44 โลไม่มีใครต่อยด้วย
อืม
ไอ้ครั้งแรกเขามาต่อยกับใครพี่ที่กรุงเทพ
ตอนแรกต่อย อะไรอหาชัยอะ ตอนนั้นใหม่
อ๋อก็ยังไม่ใช่มวยดัง
ๆมวยดัง
อ่าอ่าอ่า
ไปต่อย สองครั้งชนะสองครั้ง
อ่า
ครั้งที่สามไปเจอต่อยกับไอ้ เทพฤทธิ์สิทธิ์บ้านเทพฤทธิ์บันเตอร์ เนรมิตสิทธิ์บันเตอร์
อ๋อ
ไปแพ้เขา
ไปแพ้ที่ในกรุงเทพ อ่า
แพ้แล้วก็หายไปเลย เพราะไม่มีใครติดต่อตอนหลังถามลูกพี่เขาบอกไม่ว่างเราก็ติดต่อเองเลย
อ่า อ่าอ่า
ผมว่า ใครพี่ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์ผู้ทองอ่า
ไอ้โง่มึง มึงจะต่อยใครต่อยใครก็ได้ครับ
อ่า
ผมไม่เกี่ยง ก็เลยเอาไอ้บัวทองนครเชียงชัย บัวทองนคร
อ๋อบัวทองนครเขื่อนขันธ์อ่า
มาต่อย ผมก็ชนะ ต่อยเวทีลงมีผมก็ชนะลาดเนินผมก็ชนะ
อืม
แล้วที่ปะทะมวยดังๆมาเนี่ยยุคตอนนี้ผมพอจำได้ไหมใครบ้าง
ภาษามวยดังๆก็ต่อยครับไอ้
พุทธตอนเด็ก
พูดล้อเนี่ย
พุทธเคยต่อยไหม
พูดล้อนี่ต่อยที่โคราชครับ
อ่าแพ้ชนะพุทธแพ้อ่า
แพ้เขา แล้วมาต่อย ต่อย บัณฑิตสินบ้านคาร
มันออก
อืมพี่ดิ
ต่อยบัณฑิตเสร็จชนะก็ เอาวิชิต
วิชิตกมลสร้อย
ต่อยโพไซก่อน
โพไซศรีบุญเลิศ ต่อยกันต่อย
โอ้โห
ต่อยระดับ
แค่ต่อยไม่กี่ครั้งแล้วขึ้นไปต่อยกับพวกนี้อ่ะ
ก็คุณที่บอกอะ
เออเดี๋ยวเป็นจริงอย่างที่ดีเซลน้อยว่านะเป็นยอดมวยมหัศจรรย์
บาดยันเลยล่ะ
ต่อยโพไซแพ้โพไซ
อ่า
แล้วมาต่อยวิชิตแพ้วิชิต
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ต่อยกรุงเทพอีกเลย มาต่อยทีวีสีอีก3 ครั้ง 3 ครั้งชนะหมด
อืม
อภิเดชต่อยกรุงเทพ
ดูเลย ดู
แล้วต่อยที่ ช่องเจ็ดสี4 ครั้งครั้งสุดท้าย
เมมูดลูกบ่อทองก็ต่อย
ต่อยนู่นต่อยใต้
ผมไม่ดู
พี่โง่เคยต่อยก็วังแก้วด้วยเห็นไหม
วังแก้วเคยฮะ
วังแก้วศรีจะทง
แต่ดูเลย
ต่อยป่ะต่อยชนะวังแก้วด้วยไหม
ชนะวังแก้ว
อ่าโอ้โห
แล้วคิดดูได้อย่างผมที่ผมพูดเนี่ยมาคุณเชื่อไหมว่ามหาจันทร์ด้วยแหละ
ยอมรับนะ
เขา
ถึงแม้ว่าจะแพ้มวยรุ่นนั้นแล้วก็ไม่ใช่ของแปลกเลย
อ่า
ไม่ใช่เนื้อ ต่อยกับไอ้ต่อยกับวิชิตอะ ถ้าเบื่อชนะวิชิตนะเป็นคนลายต่อไป เขาจ้องมาแล้วเขาบอกเองชนะนี่กูเอาไว้ต่อยให้
<laughs>
แต่ผมว่า
โอ้ยพี่โง่
บอกแล้วเนี่ย
พี่โง่ต่อยมวยนี่
เฮ้ยได้แชมป์เปล่าวะ
ครับ พี่โง่เป็นแชมป์เนี่ยเป็นแชมป์ไหมพี่โง่เป็นแชมป์
ชิงชนะใครพี่ชิงกับใคร
ชนะตีแพ้
โอ้โห
โอ้โห
มึงดูเลยแต่ละตัวเป็นไง
พี่ปวนเนี่ยสมัยเด็กๆผมซ้อมอยู่กับพี่ปวนนะที่นาเกลือซ้อมสิงห์เอสโซ่อะพี่ปวนสีแพทย์
ตีแพ้นี่ไม่เก่งนะ
อืมอืมอืม
กระดูกไม่แข็งไม่อะไรไม่กระดูก เข่าก็ไม่มีเขาว่ามวยเข่าโอ้ผมจับตีสบายเลย
โอ้ยไม่ธรรมดา
มันเยอะ
อืม
โพไซก็ว่าแข็งแข็งมวยเข่าเนี่ยก็จับตีมันนิ่ม ไม่แพ้ก็ต้องแพ้ตรงไหน
พี่โง่ เรายัง
เขาสูงใหญ่
อืมผมยังไม่รู้ว่าพี่โง่เป็นมวยอะไรมวยหมัดมวยเข่ามวยเตะมวยฝีมือ
เนี่ย
ผมได้ทุกอย่างฮะ
อ๋อสารพัดพิษ <laughs> เออเออ
ฉลาด แต่แก่เนี่ยก็แม่มูดอะต่อยพี่โหจะหลับโอ้โหมันมีชิดเดียว
ผมพูดตรงๆเลย
เรื่องแบบนี้ กอดแล้วกรรมการแยกเยียงออก
เรา
มันเฟิร์นอะ
ยกห้าเนี่ยเขาต่อยผมอะปั้งผมมืดเลยมืดเขาวิ่งมาต่อยผมก็อย่างนี้
อืม กอดเออ
ดูอยู่
บอกพี่ศักดา ไอ้โง่ปล่อย
<laughs> กรรมการใช่ไหมเออ
พี่แค่เถอะ พี่แค่เอา
อืมอืม
พอแกออกได้ผมก็วิ่งอยู่มุมนู่น ปั๊บผมก็เข้าพี่ผมอยู่มุมนี้ไปแกเอา
อืมแล้วสมัยตอนดังๆเนี่ยค่าตัวสูงสุดเลยเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
ประมาณ70,000
70,000อ๋อแต่ช่วงนั้นก็ถ้าเป็นเงินแสนต้องระดับพวกวิชาน้อยพวกอย่าง7-8 หมื่นนี่ก็เกือบแสนแล้วแหละ
ก็มีคนให้ผมต่อยวิชาน้อยนะ
อ่า
แต่ ตกลงกันไม่ได้
น้ำหนัก
น้ำหนัก
นะ
อ่า
ตกลงกันไม่ได้
พี่โง่เลิกมวยปีไหน
จำไม่ได้นะ
อายุเท่าไหร่ตอนเลิกมวยอ่ะ
ก็ประมาณ30 31เพราะขามันหัก
พี่โง่นี่ก็ต่อยมวย หลายสิบครั้งไหม
70กว่าครั้ง
ต่อยมวยตอนอายุ27ย่าง28เลิกมวยตอนอายุ30ต่อยมาประมาณ2 ปีกว่า3 ปี ถือว่าประสบความสำเร็จนะมวยต่อย3 ปีไม่
เอ้ยต้องมาท้าดับแนวหน้ากูบอกแล้วไงว่าจัน
แล้วได้แชมป์อ่ะ
ได้แชมป์รุ่นนี้
พี่โง่ได้จากใคร
ชนะ
อ๋อชนะสีตอนนั้นสีแพ้เขาได้มาจากฟูจิวาระป่ะ
ไม่ใช่
ที่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
ชนะ
น่าจะชนะ
ก็ได้ฟูจิวาระได้แชมป์
น่าจะได้แชมป์จากฟูจิวาระป่ะ
ไม่ได้แชมป์ไหม วิธีว่ามันไปทีหลัง
อ๋อ
อ๋อ
ต่อยก่อน
เอ้ยฟูจิวาระ พี่หมูแพ้ไอ้นั่นแพ้นะ
ถ้าผม
ฮะ
สีแพ้แพ้นอกนะ
ไม่ใช่
เออ
ถ้าผมชนะวันนั้นป้องกันชนะสีแพ้ผมก็ได้ไปต่อย
อ๋อ
เขาบอกผมมีพิเศษในเมืองญี่ปุ่นต่อยกับเขา
อืม
พอดีว่าผมต่อยจังหวะลูกแล้วต่อยมานี่
อืม
ก้มลงไปยังไม่ถึงพูดไม่ถึง แต่ผมยังชนะคนนะ
อ่า
พี่เขียวหวานให้ผมชนะคน
อ๋อเขียวหวานยศกิจเอ้ยเขียวหวานกรรมการเขียวหวาน
ก็ไม่ให้ผมชนะ
อ่า
แต่อีกสองคนเขาล็อกมาแล้ว
อ๋อ อืมอืม โอ้โหไม่ธรรมดา
นี่พูดต่อยใครคนนี้
แล้วคะแนนนี้ชนะคนแพ้สองคน
อืม สมัยพี่โง่ ก่อนจะต่อยมวยนี่ชอบใครไหมในบรรดานักมวย มีใครเป็นไอดอลของเราไหมสมัยต่อยมวยอ่ะก่อนต่อย
ผมเฉยๆผมไม่ชอบใคร
ไม่ได้ชอบใครอืมอืมอืม
แล้วต่อยพี่พุทธเป็นไงเล่าให้ฟังนี่
ต่อยพุทธไอ้พุทธนี่ อ้วนอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ผม30 โลไปต่อยเลยอ้วนอย่างนี้
อ่าอ่าหนักกว่าพี่โง่30 โล
อ๋อแกอ้วนเลย
อืมพี่เอออย่างว่านะ มวยอย่างนี้พี่โง่ไม่กลัว ชนะชนะพุทธชนะหรือแพ้
ว่า สามยกไปต่อ3-1 4-1 ข้อหาฉันล้มอีก
อืม ต่อยที่ไหนที่
ต่อยที่โคราช
อ๋อ
ข้อหาผมล้ม
อืมอืม
ลงคุยไง
<laughs> เออ
ล้มต่อยมวยไม่เคยล้มสักทีให้ตายหาเลย
อ่าอ่าอ่า
ให้ออกไปชนรถจนจะตาย
อืมอืม
ต่อยมวยเขาไม่ติดต่อนี่ เขาไม่ติดต่อ ยังพันมือมาเอาไม้หน้าโง่หน้ามาเถอะมึงไปไกลๆกู
อืม
แล้วไปเสียแพ้เขาด้วย
อ๋อ
พี่โห ก่อนเข้าท้ายิมก่อนพี่โหจะเริ่มมวยพี่โหจำได้ชกกับใคร
โสขาอะไร
โอ้โหไอ้นุ่งจำแม่นมากเลยนะลูกศิษย์
เอ๊ะลูกศิษย์
ไอ้ตัวน้องชื่ออะไรต่อยมวย
เซียนหมูน้อย
<laughs> อ๋อเต็ง
ลูกศิษย์ใช่ไหม
ลูกศิษย์
อ๋อ
โอ้โหความจำ
เออแล้วหลังจาก
แต่ต่อยเขาต่อยสมัยสักลูกเซียน โดนเตะขาโดนน็อกแล้วเลิกเลย
เออแล้วหลังจากเลิกมวยพี่โหมาทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไรที่เรา
ตั้งค่ายมวยไหม
ไม่ตั้ง
เหรอ
อ้าวแล้วพวกนี้มายังไงอ่ะพิชิต
เอาผิดโง่น้อยผิดบางจันอะไรเงี้ยเอาไป
เซน
โอ้นั่นก่อนนะก่อนผมจะต่อยมวยไอ้พวกนี้ต่อ
อ่า
ยมวยแล้ว
ต่อยมาก่อนแล้วแล้วพวกพิชิตน้อยพิชิตสิงห์บางพระจันทร์
อันนั้นมันก็ต่อยผมก็เลยผมเลิกมวยแต่เขามานั่นแหละ
มาหาเรามาใช้สิทธิ์บางพระจันทร์เหมือนกัน
ไอ้พิชิตเนี่ยกราบตีนะ
ตอนนั้นอ่ะ เซียนหมูน่ะเขาไปเป็นเทรนเนอร์ช่วยค่ายสอวิรกุลดูแลตรงนั้น
อ๋ออ๋อสอวุฒิกุลสอ
แล้วพวกนั้นก็ไปซ้อมอยู่พวกพิชิตน้อยก็มาซ้อมอยู่
หัวมีคุณก็พวกไอ้ขุนทองน้อย
มาทำมวย
พิชิตน้อยไอ้พิชิตใหญ่กราบตีเลยนะ
อ่า
โอ้ผมขออยู่ด้วยเถอะขออยู่ด้วย ผมบอกโหมึงเตี้ยก็เตี้ยไอ้ห่า มึง
<laughs> ไม่มีดูแล้วไม่
เป็นอะไรไป
ดูหุ่นแล้วไม่น่าเป็นมวยดัง
มันมากราบตีนเอากู
อ๋อพิชิตเหรอ
มวยหมัด
อ่า
ว่าเอามึงเอามา ขนาดวันนั้นมันต่อยใครต่อยที่เนี่ย กูถามมึงมวยหมัดมึงกอดก็ตีเข่าเขาทำไม
อืม
ตีเข่าทำไม ผมชนะน้องมาผมเตะเปี้ยงเลย
อ๋อ อ่า
มัน แบบว่าบอกยกนี้มึงไม่ต่อยนะมึงไม่ต่อยเขาต่อยท้องต่อยหน้า มึงก็ต่อยเขาน้องละ
อืม
มึงเอาจะตีเข่าเขาแล้วเมื่อไหร่มึงจะน็อก
อ่า
ถ้าต่อยสองสามบัตรมันก็เลิกกัน
อ่า
ลงมาผมเตะเลย
เตะใครเตะพิชิต
พอ ได้เตะพิชิต
อืม
พ่อแม่ก็ มันไปฟ้องพ่อแม่มันบอกลูกพี่พ่อผมต่อยชนะเตะผมเลยเอ้ากูสอนมึงแล้วมึงก็ฟังกูนี่
อ่า
นี่
อ๋อนี่แหละ
ไงนี่ไงนี่นะครับฟังจากปากเลยนะ ผมก็โดนระบบนี้ผมเก่ง
<laughs> แล้ว
นักมวยจะดังได้ต้องเชื่อพี่เลี้ยงถูกไหมต้องเชื่อหัวหน้าคณะ
เชื่อหัวหน้าค่ายอืม
แต่สมัยนี้นะพี่ยังไม่ต้องตบเราด่ามันก็ไปแล้ว
อ่า <laughs> มวยสมัยเนี้ยด่ามันก็ไปแล้วไม่ต้องไปตบแล้วค่าตัวก็จะเอาเยอะด้วยนะ
สมัยก่อนนะ ต้องเข้าใจด้วยครับไม่ใช่ว่าเขาตบคุณเก่งเขาตบคุณอยากให้เราได้ดี
แต่ถ้ามวย
อ่า
สมัยผม
อ่า
ตบไปทีนะ
อ่า
ไอ้นี่โดนด้วยเนี่ยพูดต่อหน้าเนี่ยโดนด้วย
อืม อ๋ออ่าอ่า
เนี่ยโดนด้วย
เนี่ย ตบกันได้ดี
พอ อยู่ในโคราชเขาบอกว่าไม่โดนต่อ2-1
อ๋อ
ไม่
ไม่โดนต่อ 2-1
ถ้ามึงไม่โดนโดนหัวหน้า
<laughs> ต้องโดน
ไม่โดนต่อ 2-1
ต้องโดน
ถ้าสอนไปเขาไม่ฟังผมอะโดนแน่
อ่าอ่าอ่า
ยกหกของกู
เนี่ยยกหกสมัยก่อนมีจริงแต่ หัวหน้าแบบไม่อยากให้ได้ดีถึงจะมียกหก
เขาตบง่ายเลยดีเดี๋ยวนี้นะตั้งเอามีกฎหมายมวยมาเนี่ยมาห้ามผมไม่เห็น
อืม
อะไรวันนั้นไปโทษนะโทษนะ
ตบนะ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยโอ้ย
อ่า สอหอหิ้วตำรวจหิ้ว
ลุมพินี หิ้วไปเลยในเครื่องสอบสวนเลยที่ลุมพินี
อ่า อ่าอ่า
บอกเอาคุณไปตบมันทำไม แค่แตะเฉยๆมันหาว่าตบ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เขาไม่พูดเนี่ยมันก็หิ้วไป ที่ลุมพินี
อ่า มวยสมัยนี้พอมันมีกฎหมายมวยเข้ามานักมวยมันเลยได้ใจกันหมดเหลิงหมดถ้ากูไม่พอใจกูก็ไปทำหนังสือลาออกจากนักมวยไปเปลี่ยนค่ายเงี้ย
ผมไม่บอกไม่ทำดีกว่าและอย่างหนึ่ง ไอ้โง่มึงอย่าทำเลยมวย
อ่า
ไม่มีประโยชน์
อืม
แล้วค่าใช้จ่าย
สูงสูง
เยอะ
เออซึ่งพวกนั้นไม่รู้อะ
เยอะมาก
นึกว่าเลี้ยงมวยเลี้ยงง่ายหรอก
ๆแล้ว
อ่า
เที่ยวก่อนของเราเมื่อก่อนมันไม่อย่างนี้นี่
อ่า
นะข้าว 2-3 ถุงแล้วกินกันเต็มเลย
อ่าใช่ เออแล้วถามอย่างแล้วไอ้พิชิตศิษย์บางพระจันทร์กับพิชิตน้อยทำไมถึงไปต่อยสากลพี่โง่ให้ไปต่อยอ่ะ
ก็ผมไม่ได้ให้ไปต่อยทรงชัยเขาเอาไปต่อย
แล้วเราหัวหน้าค่ายแล้วได้ยังไงอ่ะ
ก็ได้เราตกลงกันแต่จะไม่ได้เขียน
ไม่
ลายลักษณ์อักษรเนี่ย
ได้ทำสัญญาแค่คุยปากเปล่า
ปากเปล่าปากเปล่า
ลูกผู้ชาย
อ่า
สัญญาใจ
แต่ลูก ผู้ชายกูก็ไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
ได้
พิชิต
พิชิตทีเดียว ทองบาทหนึ่งแล้วก็ค่าตัวก็ไม่ได้
อืมอืม
ได้ทองบาทหนึ่ง
อ่าก็สรุปว่าพิชิตกับพิชิตน้อยนี่ต่อยสากลเราไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลย
แต่สัญญาลูกผู้ชายนะไอ้พิชิตอย่างละ10 บาท อย่างละ 10%
อย่างละ10% อืม10%
แต่พี่น้อยไม่เคยได้เลย
อื
ไม่เคยได้ทอง
มอืมอืมอืมนั่นแหละหัวหน้าค่ายแล้วเราเหมือนเราไม่มีสิทธิ์
แต่ผม ไม่กลัวนะผมตรงๆบอกทรงชัยให้ได้ยินเลยบอกผมทรงชัยขายไอ้พิชิตใหญ่อะ ใช้ ขายไป2 ล้าน
ขายให้กับสอพลจิตเหรอหรือว่า
ไม่ขาย ออปชั่นนะ
อ๋อ
อ๋อใช่สากล
ออปชั่น
ขายออปชั่น
สากล
อ๋อเพราะไอ้พิชิตน้อยตอนมันเลิกเนี่ยเอ้ยพิชิตใหญ่มันเลิกเนี่ยมันยังเป็นแชมป์อยู่นะแล้วตอนนั้นมันโดนกดดันมาเลยก็เลยแกล้งบ้า
พิชิตใหญ่ที่ นะฮะ
เราหาประสาทไม่ดีเลย
ไม่ได้แกล้งบ้าอะไรมันก็ไม่ได้บ้าอะไรตรงไหน
อืม
แต่ว่าธงชัยบอกให้ นั่น ขายไปได้12 ล้านนั่น
อื
10 ล้านหรือ 12 ล้าน
ม อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้แจกกูเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้สักบาทเลย
<laughs> อ่าเข้าใจอยู่ ทีนี้เรื่องมวยก็แล้วครอบครัวตอนนี้ลูกกี่คน
ลูกก็หมด5 คน
ลูกห้าคน
แต่เมีย5 คน
อ๋อลูกห้าเมียห้า
ลูกคนแรก3
อ่า เมียคนแรกสาม
แล้วคนที่2ไม่มีคนที่3ไม่มีคนที่4มี1 ตรงนั้นไม่มี
มา
มีคนที่5มีลูกสาวคนหนึ่ง
นับว่าดวงดีนะ
โตเท่าไหร่คนนี้คนโตเท่าไหร่
คนโตก็4 โอ้ย5กับ50 กว่าแล้ว
โอ
ตายไป้แล้ว
อืมตายแล้วอะเป็นไรตาย
เป็นมะเร็ง
อืม
ตรงนั้นหมด
พี่โหฝากอะไรไว้ครับกับเด็กรุ่นใหม่หน่อยได้มวยสมัยใหม่ทุกวันนี้มันโอ้โห
เออเดี๋ยวมา รุ่นน้องๆรุ่นหลานเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ไม่เก่ง
มันเลี้ยงยากมาก
ขอให้นักมวย อยากเป็นนักมวยคอยขยันซ้อม ขยันซ้อมไม่ใช่เที่ยวหนีเที่ยวอย่างเดียว แล้วก็ เคารพลูกพี่ด้วย
อืม
เคารพลูกพี่ด้วย
อันนี้สำคัญนะ
บุญคุณนะ
เท่านั้นแหละครับเท่านั้นแหละครับผมบอก
สำคัญนะ หัวหน้าค่ายเนี่ย
ไม่มีเราจะพูด
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โง่ด้วยนะครับพี่โง่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วฝากไว้ด้วยนะครับชุมพลข้าวมันไก่
ชุมพลข้าวมันไก่
หลังยะโมหลังยะโมมา
เนี่ย
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่ครับหมูแดง
เตี๋ยวโก ยำไข่ลาวา
อันนี้
มาแล้วอย่าลืมนะครับยำไข่ลาวาที่ผมแนะนำเลยเมื่อกี้นี่ทดลองแล้วจานหนึ่งเดี๋ยวตามมาอีก
<laughs> ไม่มีแล้วเก็บไปแล้ว <laughs> โอเคโอเคครับผม